Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูอร่อยอร่อยมาฝากค่ะ นั่นก็คือผัดผักบุ้งพริกเผาค่ะ วันนี้เราใช้เป็นผักบุ้งน้ำนะคะ เด็ดเอาใบออกไม่ต้องทิ้งนะ เอาไว้ทำเมนูอื่น เราจะเอาแต่ก้านแล้วก็ยอดนะคะ หั่นเป็นท่อนๆล้างทำความสะอาดแล้วก็พักสะเด็ดน้ำ วันนี้ใช้น้ำพริกเผาสองสูตรนะคะ ก็จะมีสูตรคลีนแล้วก็สูตรปกตินะคะ ตัวสูตรคลีนของเราเนี่ยมันจะเผ็ดนะคะ ส่วนตัวสูตรปกติมันไม่ค่อยเผ็ด แล้วก็เลยเอามารวมกันนะ แล้วก็สูตรปกติที่เขาขายทั่วไปมันจะมีความหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ เราก็เลยจะไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มอีกแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานำน้ำเปล่าเนี่ยค่ะผสมลงไปค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นให้เราชิมรสชาติดูก่อนที่จะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเพิ่มนะคะ หลังจากชิมแล้วเราก็จะเติมเพียงซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสเห็ดหอมลงไปค่ะ อย่าทำเค็มจนเกินไปนะคะ เอาพอดีพอดีค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราไปเตรียมตั้งกระทะ เราจะทาน้ำมันที่กระทะเล็กน้อยนะ จากนั้นก็จะนำเต้าหู้แข็งลงไปผัดให้มันมีสีเหลืองนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมเลยค่ะ แล้วก็นำเครื่องปรุงที่เตรียมไว้เมื่อกี้เทลงไปเลยค่ะ ผัดเครื่องปรุงให้เข้ากับเต้าหู้นะคะ แล้วค่อยใส่ผักบุ้งตามลงไป ให้เราใช้ไฟกลางไปทางสูงนะคะเพื่อน ผัดเร็วๆนะคะ ให้ผักบุ้งเนี่ยมันสุกก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เป็นเมนูผัดผักบุ้งพริกเผาที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอแนะนำอีกอย่างนะคะ มันอร่อยมากนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยอยากให้ไปลองทำทานดูเนาะ แล้วสามารถปรุงเครื่องปรุงเพิ่มได้ตามชอบเลย ทานกับข้าวสวยนี่เข้ากันมากๆเลยนะคะ ไปลองทำดูค่ะ